ขอโทษนะ
<laughs> รู้เรื่องฉันกันหมดแล้วอะสิ
อืม
ค่อยสบายใจหน่อยจะได้ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว
ฉันขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ฉันโอเค ก็มันเป็นความจริงเนาะ ฉันก็ต้องยอมรับมันให้ได้ เธอคือพลอยสวย ส่วนฉันคือพลอยซวย มันก็เป็นแบบนั้นตลอดไป แต่ฉันจะเอาชนะมันให้ได้นะ
เธอยังเข้มแข็งเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ทำอะไรเธอไม่ได้ สมัยเรียนตอนที่เจอเรื่องแย่ๆ เธอก็เศร้ากับมันแค่พักหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ยิ้มได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเธอไม่โกรธฉันแล้ว ต่อไปเราคงไปเที่ยวไปกินข้าวกันได้ใช่ไหม
แต่วันหลังแล้วกันนะ
อืม เมื่อไหร่ก็นัดมาล่ะ
ฉันกับเขาเลิกกันแล้วนะ ขอให้โชคดี
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด